สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวสาวไทยเช่นเคยนะครับ สำหรับ พี อี เอ ศรีสะเกษวันนี้นะครับก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้กับแฟนวอลเลย์บอลนะครับที่กำลังรับชมแล้วก็ติดตามอยู่นั่นก็คือการปรากฏตัวของทัดดาวนึกแจ้งนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าผู้เล่นอีกคนหนึ่งของทีมชาติไทยของเราทัดดาวนึกแจ้งนะครับก็ได้ลงมาในสนามนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ลงในการแข่งขันนะครับแต่ก็ทำให้แฟนๆนะครับตื่นเต้นแล้วก็หายคิดถึงไปเลยทีเดียวเพราะว่าทัดดาวนะครับก็มาให้กำลังใจเพื่อนแล้วก็มาลงซ้อมเล็กๆน้อยๆนะครับมายื่นลูกบอลมาเก็บลูกบอลให้เพื่อนก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภาพเคลื่อนไหวตรงนี้เลยนะครับก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปนะครับก็จะมีทัดดาวที่ช่วยยื่นวอลเลย์บอลนะครับให้กับเพื่อนในการเสิร์ฟนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับทางโรงพยาบาลปิยเวชก็ได้ให้น้องทัดดาวนะครับออกจากโรงพยาบาลมาพักตัวแล้วก็ยังดูแลที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นหลักนะครับในการฟื้นฟูสภาพร่างกายและวันนี้เราก็เห็นน้องๆแล้วก็ตัวทัดดาวเองนะครับที่อยู่ในสนามด้วยกันก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็ น่าจะทำให้แฟนๆหายคิดถึงทัดดาวไปได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปรายการชิงแชมป์โลกที่รออยู่นั่นก็คืออ่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าต้องการบล็อกเกอร์ตัวสวยๆอย่างทัดดาวก็ต้องมารอลุ้นและก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ